สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความนะคะจากคนรักเก่าของชาวธาตุลม ราศีธาตุลมมีราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุน อันนี้หมอมีอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะดวงที่แม่หมอจะเปิดอยู่นี้ มันเป็นดวงโดยรวมนะทุกคนทุกท่าน มันไม่สามารถไปตรงกับทุกคนได้ ดูเป็นแนวทางเนาะ ไพ่นี้อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ อ่านสลับกันยังไงหมอนะคะ คือถ้าธาตุลมไม่ทำเขานะคะ ก็แปลว่าเขาทำเรานั่นแหละค่ะ คุณก็ไปสลับกันเอาเอง ข้อความจากคนรักเก่าแปลว่าคุณอาจจะต้องจบกันไปแล้วเลิกกันไปแล้ว หรือนะคะ ทุกคนรักรักเลิกเลิกเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย ก็ดูได้เช่นกันนะคะใบแรกของคุณเลยสี่ไม้เท้า Queen of Swords นะคะ Knight ถือถ้วยนะคะหกไม้เท้า Queen เหรียญอ่านะสิบถ้วยสองดาบแพรบออกมาห้าถ้วยสองถ้วย คิงเหรียญเก้าเหรียญนะคะหนึ่งถ้วย แล้วก็ควีนถือถ้วยนะคะ ช่วงนี้ธาตุลมสดสวยและหล่อและรวยมากนะ <laughs> ไพ่ใบนี้รักตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะทุกคน ความรักนะคะ บางคนสี่ไม้เท้าสิบถ้วยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเคยอยู่กับใครเป็นแฟนเป็นครอบครัวแล้วด้วย บางท่านเนี่ยเป็นสี่ปีสี่ปีขึ้นไปนะคะหกปีสิบปีหรือมากกว่านี้ก็มีนะคะเป็นครอบเป็นครัวอยู่ด้วยกันแล้วนะย้ายมาอยู่ร่วมกัน หรือบางท่านก็คือเรารักและมั่นคงกับเขา เราก็เคยมองอนาคตเคยพูดกับเขา และแล้วความสัมพันธ์มันก็ไม่ค่อยโอเคนะเป็นเพราะอะไรหมอขอดูนะคะ บางคนคุยกับใครบ้าง คิงเหรียญกับควีนเหรียญ บางคนมีคนใหม่ๆมาคุยแล้วนะคะช่วงนี้นะ แต่คุณยังเหมือนรักตัวเอง ไม่ได้แปลว่าเราอยากโสดนะ เพียงแต่ใครเข้ามา เรายังไม่ได้รีบกับความสัมพันธ์ บางท่านเนี่ยยังยังติดห่วงติดบ่วงเรื่องคนเดิมๆ ยังคิดถึง เห็นไหมคะ ถ้วยเนี่ยหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกความรักมีคนเข้ามานะ แต่เรายังเหมือนมองถ้วยที่ล้มมันไปนะคะ ทุกคนเราต้องรักตัวเองนะคะ แล้วก็มองอนาคตไปข้างหน้าเนาะนะคะ ติดกับอดีตเกินก็ไม่ไม่ค่อยโอเคนะคะ สี่ดาบ แปดดาบ สี่เหรียญ ห้าไม้เท้านะคะ เจ็ดเหรียญ สิบไม้เท้า The Tower อ่า The Devil เจ็บมาเยอะเนาะ นะคะ ตรงนี้ Temperance เจ็ดดาบค่ะทุกคน ไพ่ใต้สำรับเป็นสิบเหรียญ อย่างที่หมอพูดไปล่ะ บางคนเคยอยู่กันเป็นครอบครัวเนาะ แล้วแต่บางคนเป็นสี่ สี่ปี บางท่าน สิบปีก็มีนะคะ มากกว่านั้นก็มี หรือความรักนี้คุณเติมเต็ม คุณดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนะธาตุลม แต่ระวังนะคะ เหมือนที่คุณเจอ The Devil กับเจ็ดดาบ บางคนเข้าหาเราเพื่อผลประโยชน์ เช่นคุณเคยคุยก็ได้นะ คุยคบแต่เราอยากมั่นคงอ่ะ เราไม่อยากคบเล่นๆ แต่เขาก็มาผลประโยชน์ไม่ว่าจะทางด้านการเงินการทองหรือแม้แต่มา ไม่จริงใจกับเรา กรณีบางคนเป็นครอบครัวด้วยซ้ำ นะคะ โกหกเราไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย เจ็ดดาบ หมอมินว่าคุณน่าจะไปจับโป๊ได้หลายครั้งแล้ว ความรักนี้มันเหนื่อยค่ะทุกคน มันอดทนมานาน คุณคิดว่ามันจะดีขึ้นนะ แต่มันก็ไม่ดีขึ้น บางท่านเนี่ยเป็นเรื่องวุ่นวายยุ่งเหยิงคุณเห็นไหม กับเขาเนี่ยถ้าเป็นเรื่องวุ่นวายเรื่องอะไร มันก็จะเป็นปมแบบนั้นมาตลอด เช่นคุณคุยกับเขา ถ้าเป็นเรื่องเจ้าชู้เขาก็จะเป็นเจ้าชู้ หรือถ้าเป็นเรื่องเงินทองหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณ support คุณดูแล นะคะ เรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็ตาม มันก็จะเป็นรูปแบบเดิมๆ บางคนอาจจะอาจจะอายุต่างกัน อายุหน้าตาทางสังคมความห่างไกลได้ด้วยไหม หรือทัศนคติบางอย่างที่มันอยู่กันไม่ได้ ที่จริงคุณพยายามประคับประคองแล้วค่ะ เดอะแบกนี่เหนื่อย เคยรอนะ อดทน นะคะ คุณคุยกับใครนะวันพุธด้วยเข้ามานะคะในนี้นะ มีธนูด้วยเนี่ย ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมตุลกุมเมถุน ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะทุกคน มาดูฝั่งเขากันบ้างเขาเป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้นะ ข้อความจากคนรักเก่าธาตุลม Queen of Swords นะคะ Temperance สิบเหรียญ สิบไม้เท้า The Devil หมอมินว่าคนคนนี้นะคะ เขาก็ไปดิวกับคนอื่นนะ นะ แต่เขาก็มีปัญหานะคะ ตรงนี้ หนึ่งนะคะ The Devil ขึ้นมา แปลว่า เขาเจ้าชู้ เขาก็ไปเจอคนเจ้าชู้เหมือนกัน ตอนนี้เขาน่าจะมีปัญหาหนึ่งนะคะ ไปจับได้โป๊แตก หรือเขาไปเจอคนที่ไม่จริงใจกับเขา ไปเจอคนที่สิบเหรียญน่ะ ไปเจอคนเจ้าชู้ หรือมีคนของเขาแล้วนะคะทุกคน คำว่ามีคนของเขาเช่น ถ้าใครมาบอกว่า เออ ฉันมีปัญหา กำลังมีปัญหา มีแฟนแล้วแต่กำลังมีปัญหากัน แปลว่าเขากำลังมีปัญหานะคะทุกคน หรือโกหกก็ได้ นะ ถ้าไม่โกหกเขาก็มีปัญหา แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะจบ ถูกไหมคะ ให้เขาไปเคลียร์ไปคุย ให้เรื่องเรียบร้อยไม่ใช่เกี่ยวกับเรานะคะเราไม่ได้ไปเป็นมือที่สามเขาอย่าเข้าไปแล้วเราก็จะเป็นพลังงานที่ เข้าไปวนลูปเป็นเป็นรักสามเศร้านะกลับกลายเป็นว่าเอ้ยเสียงานอ่าเสียพลังงาน แล้วก็เสียเวลา นะคะเหมือนเขาเนี่ยเขาเจ้าชู้เขาอาจจะไปเจอคนที่เจ้าชู้เหมือนเขาหรือไปเจอคนที่เขามีคนของเขาแล้วค่ะทุกคนแล้วก็เขาก็มีปัญหานะเห็นไหม ไพ่มันขึ้นมาไม่ดีเขาก็เหน็ดก็เหนื่อยทำงานเดือแบกทุกอย่างเลย ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจในสิ่งที่เขาต้องการในสิ่งที่เขาเลือกหรือคุณกับเขามันมีปัญหาเรื่อง ไม่ได้มีมือที่สามเสมอไปนะบางคนที่หมออ่านเห็นไหมเรื่องเงินเรื่องงานภาวะวุ่นวายเข้าใจก็ไม่เข้าใจคุยไม่รู้เรื่องอะ คุยแล้วมันมีแต่ปัญหาคนคนนี้ก็โฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองนะคะทุกคน เนี่ยทำงาน กำลังทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆชอบณตอนนี้มันเหมือนเขาก็ ชีวิตเขาก็โสดนะเป็นอิสระดี นะบางคนมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจเขาก็ไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานแต่ถ้าบางคนที่เป็นเรื่องเจ้าชู้หมอพูดเลยว่าเต็มๆเหมือนกัน เห็นไหมคะเขาก็ไปแล้วไม่ค่อยโอเคนะ ไพ่ไม่ดีเลยทุกคนเห็นไหมไปเจอคนเจ้าชู้เจอเจอคนหวังผลประโยชน์กับเขาหรือไปเจอคนที่ เอ่อมีมีเจ้าของก็ได้นะคะ มาดูกันเนาะ มาดูว่า เขาอยากบอกอะไรคุณ ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณ นะคะ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ ต่างชาติก็ได้นะคะ เขาบอกใจลึกๆนะคะทุกคน เขามาดูคุณคุณก็ดูดีนะมีหน้าที่การงานการเงิน นะตรงนี้ เจ็ดเหรียญเขาก็รอนะ เขาก็อยากคุยอยากสื่อสารกับคุณเห็นไหมคะสามไม้เท้า คือมันขึ้นมาในพื้นดวงคนคนนี้เป็นยังไงหนึ่งใจลึกๆนะคะอันนี้หมอยังไม่ได้ถอดใจเลยเขาอยากบอกอะไรคุณ เขาบอกเขาก็อยากกลับมานะในความสัมพันธ์นี้อยากมาเริ่มต้นใหม่ตอนนี้เขาก็โสดแล้วหรือคุณหรือมาส่องคุณคุณก็สวยดูดี คุณมีความมั่นใจมากขึ้นความรักครั้งนี้ที่นิ่งเงียบไปหรือหายไปหรืออะไรบางอย่างที่เขาไปเจออะไรมัน มันไม่ใช่โลกที่สวยงามเสมอไปนะทุกคน เนาะอยู่กับคุณอาจจะดูแลใส่ใจคุณเป็นคนที่รักและมั่นคงกับเขาซื่อสัตย์กับเขาเขาไปเจออะไรที่ไม่ดีหมอมินว่าใจลึกๆเขาก็อยากกลับมา มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะทีนี้นะ ห้าไม้เท้า มันมีเรื่องวุ่นวายความไม่เข้าใจความขัดแย้งอะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกเรา เช่น ฝั่งใดฝั่งหนึ่งคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเพื่อนฝูง นะคำว่ามันวุ่นวายมันเป็นไปได้หลายประเด็นนะคะ ทุกคนหนึ่งคุณลองคิดดูนะเราคบกันบางคน มีมันปัญหามากมายที่เข้ามาเช่น บางคนก็ ญาติพี่น้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ชอบไม่ชอบแฟนเรา หรือนะคะ มีปัญหาทั้งการเงินการทองนู่นนี่เข้ามาทำให้พวกเรามีปัญหากัน อันนี้นะคะมาวุ่นวายเป็นได้หลาย วุ่นวายหลายๆรูปแบบแต่มันเป็นปัญหาก็ได้ คุณกับเขาบล็อกกันไปด้วยหรือเปล่านะถ้าไม่บล็อกก็คือปิดกั้นมีกำแพงไม่ค่อยคุยไม่ค่อยพูด นะคุณเป็น The Empress ของเขาเลยแหละ นะคุณเป็นสิ่งที่ดี ดูแลใส่ใจดี นะคะคุณเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่าง เขาวางแผนเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะทุกคน ที่ผ่านมาเนี่ยแบกอะไรหลายอย่างเขายังคงรักและหวงแหนคุณอยู่ มันเหมือนเขาก็รอนะ รอโอกาสรอจังหวะเนี่ยเห็นไหมไพ่ตีคู่มาเลยไม่มีใครใช่ที่สุดเหมือนคุณอีกแล้วอะนะ ตรงนี้แต่ที่ผ่านมาเขาอาจจะทำให้ความรัก มันไม่เติมเต็มมีคนที่ต้องถอยออกมานะคะมันมีปัญหาก็ได้นะคะตรงนี้ เนี่ยไพ่หกถ้วยหงายออกมาเขาก็คิดถึงคุณนะนึกถึงเรื่องราวดีๆเรื่องราวเดิมๆเก่าๆอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะใจลึกๆเขาก็อยากง้อคุณเห็นไหมคะในถือถ้วยกับสองถ้วยตกตำแหน่งความคิดเนี่ย เอามาดู action กันบ้างนะคะ action ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร เด็กถือไม้เท้านะคุณมองอนาคตไปข้างหน้าเนาะเหมือนคุณไม่อยากกลับมาละคุณเจ็บมาเยอะนะคะทุกคนแต่บางคนก็ยังเลือกที่จะถือสิ่งเก่าๆไว้ เอ่อบางคนยังหลอนอยู่เลยเห็นไหมคะหัวใจที่จริงมันต้องอยู่ตรงนี้ที่ครูบาอาจารย์ท่านเขียนไพ่ภาพไพ่และเสียบอยู่ตรงนี้แปลว่า คือเมื่อเราเคยเจ็บเสียใจมันก็เป็น มันยัง มันยังเจ็บนะคะมันมีแผลอยู่ในใจมันอาการยังหลอนยังคิดเรื่องราวนั้นขึ้นมาเราก็เสียใจเจ็บปวดอยู่นั่นแหละค่ะ อืมเดทคือการจบของคุณนะคุณไม่อยากละหมอว่าคุณจะหันหลังให้ละกับสิ่งเก่าๆสำหรับบางท่านนะคะ คุณไม่เอาแล้ว เพราะว่าแม่หมอเห็นบางคนมีคนใหม่ๆมาดิวแล้วนะคะ แต่ว่าตัวคุณอะมากกว่าเห็นไหมดวงมีเสน่ห์มีคนคุยคนจีบคนคนแอลเพียงแต่เรามากกว่าที่เราอาจจะยัง ยังไม่ได้อยากเริ่มต้นใหม่กับใคร สำหรับบางท่านนะ หมอไม่ได้บอกว่าคุณอยากโสดนะคะแต่มันเหมือนการรักษาเยียวยาฮีลใจตัวเองหรืออดีตที่ผ่านมาทำให้เราเสียใจเลยทำให้เราเลือก นะเลือกนะมันไม่ผิดหรอกที่เราจะเลือกนะทุกคนค่อยๆศึกษาไปเหมือนคุณไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องทองยังรักอิสระเสรี นะคะ อยู่ตรงนี้ อืมหมอว่ามีคนใหม่ๆเข้ามานะสำหรับบางคน ไพ่ตรงนี้นะคะ ความรักนี้หมอมินว่าคนที่เป็นอดีตของคุณข้อความจากคนรักเก่าหมอว่าเขาคิดถึงคุณ เขาก็อยากกลับมา แต่ว่ามันมีปัญหาหลายอย่างมากมาย บางคนมีประเด็น เรื่องความไม่เข้าใจขัดแย้งมีปัญหาอะไรคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณ ประเด็นที่สองคือเขาทำให้คุณเสียใจ เจ็บปวดนะบางคนคิดถึงแต่ไม่กล้ามาก็มีไม่กล้าสู้หน้า และสิ่งบางอย่างหมอมินเห็นคนใหม่ๆเขามาจีบมาคุยแล้วนะคะดวงคุณมีเสน่ห์นะ ขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำนะคะ สิบเหรียญ The Lover เห็นไหมคะดวงมีเสน่ห์ อ่านะคะคนเดิมๆมาส่องคุณนะคะทุกคน Judgment แปดไม้เท้า เอ่อบางท่านอาจจะมีคนเก่าๆกลับมาทักทายนะ ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วกัน นะแต่ว่าดวงคุณมีเสน่ห์มากๆเลย นะคะมีคนเข้ามาจีบมาคุยมาทำให้รู้สึกดีแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นคือคุณไม่ได้สนใจคนใหม่ๆเท่าไหร่ นะคะถ้าคุณสนใจก็แปลว่าคุณสนใจนะคะทุกคนเพราะว่าไพ่หมอออกมาแบบนี้ว่าการมองอนาคตไปข้างหน้ามันดีแล้วล่ะค่ะถ้าคนเดิมๆไม่กลับมาเป็นปีๆแล้วสองปีแล้วหรือวนกลับมาเขาก็เหมือนเดิมคุณต้องรักตัวเอง ปล่อยอดีตทิ้งไปการเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดหมอไม่ได้บอกว่าอุ๊ยต้องรีบเริ่มต้นใครคือการรักตัวเอง นะคะตรงนี้มากกว่าแต่ดวงคุณมีเสน่ห์นะคะมันขึ้นอยู่กับคุณแล้วกันแต่บางท่านมองไปข้างหน้าแล้วนะมูฟไปข้างหน้าโฟกัสเงินงานนู่นนี่นั่น ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ค่าครูหมอก็ทิ้งไว้นะคะทุกคน มีสามโปร ถ้าท่านใดทักเข้ามาถามแต่ค่าครูเนี่ยหมอขออนุญาตไม่ตอบนะเพราะว่าหมอบอกแล้วค่าครู ค่าครูหมอมีสามโปรเท่านั้นนะคะทุกคนเนาะหมอไม่ได้มีหมกเม็ดไม่ได้มีอะไร นะคะดูดวงส่วนตัวหมอก็พิมพ์ไว้แล้วว่าคุณพร้อมรอคิวได้ หมอไม่ได้มีคิวยาวแต่ท่านท่านใดทักมาแล้วโอนจองนะคะได้ดูไหม สองสาม ชั่วโมงนี้หรือดูตอนนี้เลยมันเป็นไปไม่ได้หมอทั้งทำคลิป หมอไปทำอย่างอื่นด้วย หมอต้องรู้ว่าอ๋อมีคนโอนจองหมอถึงรู้ว่าหมอมีคิวหมอถึงรอดูดวงให้คุณถ้าอย่างนั้นหมอก็ต้องไปทำอย่างอื่นทั้งทำคลิปและรอดูดวงให้บางท่านแล้วก็ไปทำอย่างอื่นเหมือนกันนะคะหมอไม่ได้มานั่ง หน้าตรงเนี้ยคุณทักมาปุ๊บคุณโอนหมอก็ดูพร้อมให้เลย นะคะตรงนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะทุกคนขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ